ครับสวัสดีครับ พอดีวันนี้ครับเข้ามาตูตามงานหลังจากที่เขามาแก้มะละกอของเฮียอาที่ปักเซฝั่งลาวนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสหลังจากที่แก้ไปผ่านระยะ1 เดือน ครบรอบตามฉีด ตาม4 รอบทุกอาทิตย์นะครับแต่แนะนำตัวนี้นี่น้องกงเนาะคนดูแลสวนมะละกอ ของเฮียอานี่สวน ทั้งหมด ที่ ดูแลทั้งหมดประมาณ50 ไร่ใช่ไหม แต่ถามน้องกงหน่อยว่าหลังจากที่เรามาฉีด รอบแรก น้องกงเห็น ความแตกต่างของต้นมะละกอเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ก่อนหมายถึงว่าแต่ก่อนเนี่ย ใบมันเป็นจุดอย่างนี้เนาะ
แม่น
ไวรัสแล้วหลังจากที่ฉีดโปรพลัสเข้าไปรอบแรก เห็นความแตกต่าง ในช่วงไหน หลังจากที่ฉีดเข้าไปแล้ว
ช่วงที่ฉีดแล้วที่เว้นวันเนาะ
แมน
ฉีดมื้อนี้เนาะ
ครับ
แล้วพรุ่งนี้แล้วมันสิดีขึ้นมันสิมียอด
มียอดพุ่งขึ้น
แม่น
แตกยอดอย่างนี้เนาะนี่อย่างนี้ นี่คือการแตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ ใช่ไหม
แม่น
แต่ตัวนี้มะละกอที่ติดใหม่ใช่ไหม ที่หลังจากนี่แต่ก่อนนี้ดอกไม่มี ดอกไม่มีใบเหลือง
ใบเหลือง
ใบเหลือง
ยอดก็บ่ออก
ครับแล้วอาทิตย์ที่2เรามาฉีดอีกรอบก็เป็น เมจิกมิราเคิล อาทิตย์ที่2เนี่ยใบจะเริ่มเป็นยังไง
ใบ
อาทิตย์
มันที่ว่าเชื้อราขึ้นเนาะ เป็นแบบไฟไหม้เนาะ
ครับ
แต่มันสิดีขึ้นแบบหายเลยแบบนี้
หลังจากที่อาทิตย์ที่2
เขียว แม่น
อาทิตย์ที่3เธอพอทำเชื้อราไตรโคเดอร์มาเสร็จค่อยมาฉีดทางพื้น น้องโกงสังเกตดูรากมันเนาะ รากเนี่ยแต่ก่อนมีรากไหม รากหากินนะครับ เนี่ย ข้างใต้ ตัวที่แตกรากมาหากินนี่ แต่ก่อนเคยเห็นมีไหม
แต่ก่อนบ่มี
ไม่มี แต่ตอนเนี้ยรากตัวเนี้ยมันจะเยอะใช่ไหม
แม่น
แตกรากนี่พวกเนี้ยจะแตกออกใหม่ใช่ไหม
แม่น
แต่ก่อนจะมีแต่รากตัวเนี้ย แล้วเป็นจุดดำๆใช่ไหมครับ
แม่นดำๆแล้วสิเน่า
ห้าวแต่ตอนนี้ดีขึ้นเนาะ
ดี
ที่เห็นรากของเขาเนาะเขากินอาหารได้ มีการแทงยอดใหม่ มีการติดลูก นี่คือระยะที่ผ่านมาก็นับเวลาได้ประมาณ1 เดือน ถ้าตามสายตานี่เห็นความแตกต่างขึ้นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 20% ได้ไหม
50เลย
50 ใช่ไหม
แม่น
อันนี้ นี่ดูตาม ภาพรวมแต่ก่อนมองไปมันจะใบเหลือง เหลืองแบบสลด
แม่น
แต่ตอนนี้มองไปเห็น คือความเขียวของเขาเนี่ย ยิ่งโซนข้างล่างอย่างเงี้ย มันจะตอนนั้นไม่มีเลยแบบเขียว
แม่น
ใบมันลิ่ม แต่เดี๋ยวอีกสักประมาณอีก1 เดือนเนี่ยจะเห็นความแตกต่างคือลูกจะติด เยอะขึ้น แล้วก็ยิ่งสำคัญเนี่ยดูผิวตัวผิวของมะละกอเนี่ย มันแต่ก่อนเนี่ยมันจะ มันแวบอย่างนี้ไหม ขนาดนี้ไหม
มันสิเป็นแบบนี้แต่ก่อน
เป็นจุด
แม่น
แล้วก็ ไม่สะอาดอย่างนี้ไม่เลี่ยมอย่างนี้แต่ตัวนี้ผิวใสขึ้น
แม่น
นี่คือความแตกต่างที่เห็นที่ผ่านระยะมา1 เดือน แล้วก็มีดอกมีติดผลเนาะ
แม่น
แต่ก่อนนี่ดอกไม่ออกเลย อย่างเปรียบเทียบหลายต้นเนาะมันจะมี กลุ่มที่ชัดเจนแทงยอดใหม่ กลุ่มแทงยอดใหม่คือใบจุดไม่มี
แม่น
ใบเป็นจุดไม่มีเลยเนี่ย ตัวนี้คืออาการทางรากดีขึ้น การแทงยอดใบใหม่ไม่มีจุด เปรียบเทียบแทบทุกต้นนะครับเนี่ย มีแตกดอก ใหม่ นี่ตัวนี้คือขาดคอรวงชัดเจนนะครับ คือไม่มีดอกปกติแล้วมันจะถ้าสมบูรณ์มันก็จะติดไปเรื่อยๆตัวนี้มันเริ่มดีขึ้นถึงจะไปตอกแตกดอกบน นี่ความแตกต่างเนาะ
แม่น
น้องกงเนี่ยจุดเนี้ยใบใหม่ที่แทงออกมาเนี่ย การเป็นจุดของไวรัสวงแหวนไม่มี จะเห็นความแตกต่างชัดเจนทางราก
ลูกใหญ่ขึ้นบ่
ใหญ่ขึ้นมีน้ำหนักดี
แล้วรสชาติเริ่มดีหรือยัง
รสชาติเบื้องนี้ที่ว่าฉีดยาหันหวาน
โอ้ตัวที่ลองยาตัวเห็นชัดเจน
เห็นชัดเจน
อย่างเงี้ยแล้วลูกเนี่ย มัน ใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่
ใหญ่ขึ้น
เปรียบเทียบแบบนี้
สำคัญเมื่อกี้น้องกงว่าฉีดตัวนี้ฉีดโปรสวีทเข้าไป เปรียบเทียบกับที่ไม่ได้ฉีด กินเนี่ยรสชาติแบบหวานหวานไม่ทิ้งกันเลยเหรอ
หวาน
หวานหวานเจ็บเลย
เจ็บเลยแต่กินตัวนั้นจ้างตัวที่ว่าได้ฉีด
<laughs> สุดยอดสุดยอด
หน่วยมันก็มีน้ำหนักดี
น้ำหนักดีขึ้นแล้วก็ผิวใส
แม่น
รสชาติฉีดโปรสวีทเข้าไปก็จาก ที่ไม่ได้ฉีด รสชาติจะไม่หวานแต่นี่ยิ่งเป็นต้นนี้ด้วยแต่ก่อนไม่จับลูกเลย
บ่หวาน
เจ้าลูกออกมาแปลกนี่
ไม่จับลูกเลย อันนี้มีลูกออกมา
ลูกออกมาไม่แปลกนี่เป็นขาเลย
อันนี้มันต้นปกติมันต้นผู้ ครับ ปกติเขาจะไม่เอาไว้ ครับ อาการดีขึ้นถ้าตามสภาพเนี่ย ดีขึ้นแบบชัดเจนไหม
ชัดเจนแบบ 40-50% ได้
ชัดเจน 40-50% โอกาสถ้าถามว่าที่มันจะฟื้นแบบคืนสภาพแบบช่วงที่มันไม่เป็นโรคเลยเนี่ย
แม่
น้องกงว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
เป็นไปได้
เป็นไปได้เพราะว่าการรักษาโรคมันต้องอาศัยช่วงระยะที่ระยะเวลานิดหนึ่งอาจจะเป็นช่วงระยะที่2 เดือนเนี่ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนขึ้นตัวนี้ก็คือ คำยืนยันจากคนที่ฉีดยาดูแลสวน มะละกอของเฮียอาสำหรับ ฝั่งปากเซฝั่งลาวของเราเดี๋ยวจะเข้ามาตามงานหลังจากที่ ผ่านไปแล้วอีกสักประมาณ1 เดือนมาดูความแตกต่างการฟื้นของต้น เพราะว่าวันนี้ได้ทั้งผิวสวยลูกใหญ่น้ำหนักดี รสชาติ
หวาน
หวาน แล้วก็แทงยอดมา
เขียว
มีการติดดอก ถ้าไม่มีการติดดอกเราต้องเป็นยังไงเลิกงาน
เลิกงาน <laughs> ไม่มีงานทำ
<laughs> เริ่มมีความหวัง
<laughs> แมน
มีความหวังแล้วนี่
เริ่มมีความหวังขึ้น
มีความหวัง
มีความหวังขึ้นเอาเดี๋ยวให้ลุงยืนยันด้วย ความรู้สึกที่แต่ก่อนเนี่ย ที่มันเป็นโรคเนี่ยคิดว่ามันจะฟื้นไหม ที่เข้ามาครั้งแรก
ไม่คิด
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
แต่หลังจากที่ อาทิตย์แรกก็เริ่มเห็นความแตกต่าง
เป็นความแตกต่างเห็น
เห็นไหม อาทิตย์ที่สองยิ่ง
ยิ่งดี
ดีขึ้น
อะไรเปลี่ยนเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหนลองบอกดิเช่น
ไอ้ยอดกับลูก
มีการแทงยอดใหม่
แทงยอดใหม่ลูก
ติดลูกแทงยอดใหม่
ติดลูก สวยดี
ใบเริ่ม
ใบเริ่ม เขียว
เขียวขึ้น อันนี้คือเห็นความแตกต่างในระยะที่1 เดือนที่ผ่านมา
รากก็ไม่ได้เน่า
รากจากที่แต่ก่อนมีดำๆรากหากินนี่รากฝอยเขาเรียกรากฝอยเนี่ยไม่มี
ไม่มี
มีแต่ราก หลัก
ห
อันนี้คือ
ลักโตๆ
ครับไม่รากฝอยไม่มีเลยแต่ตอนนี้มีเต็มไปเลยไปหมดเลย
ไม่มี นี่เต็มไปหมด
อันนี้คือยืนยัน
ยืนยัน
แล้วน้องกง เป็นไง
คือกัน
มั่นใจ
มั่นใจ
<laughs> ตัวนี้คือบทสรุปในช่วงระยะผ่านมาคือ1 เดือนนะครับ แต่อีกช่วง ขอเวลาอีก1 เดือนจะมาดูความแตกต่างว่าการติดหมากติดผล จะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาเจอกันอีก1 เดือนครับค่อยเจอกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ